นี่นะคะก็กำลังแห่ว่าวนะคะ ไปที่ต้นจบกนะคะ ท่านผู้ชมว่าวใหญ่ที่สุดนะคะ
รอขึ้นว่าวด้วยกันท่านนายกนะครับท่านผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านในเขตอำเภอไปด้วยกันครับแห่ไปด้วยกัน ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ
ค่ะก็ว่าวนะคะก็จะแห่นะคะ มาจากนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ที่สูงนะครับเป็นการบูชาให้กับหลวงปู่
ค่ะเลขที่ว่าวก็จะ357หรือว่า351นะคะ357 351นะคะ FC
แล้วนะครับ
คนเยอะมากนะคะมาร่วมกันนะคะแห่ว่าวขึ้นนะคะ ต้นจบกนะคะ FC นะคะ
สายทานสายศรัทธา
นะคะเลขที่อยู่ในว่าวนะคะ เป็นเลขมงคลนะคะ เลขมงคล357นะคะ แต่ว่าครบรอบ24 ปีนะคะ ก็ แอดก็จะให้ท่านผู้ชมเนาะ ลองเสี่ยงดูนะคะ2442นะคะ แล้วก็357นะคะ
สารทิศนะครับที่เดินทาง มา ร่วมอุทิศให้กับองค์ปู่
แห่นะคะแห่ ขึ้นต้นจบกนี้เลยนะคะที่
ด้วยที่วันนี้ เป็น
หลวงปู่สวงเคย
รอบที่ 24 ปี
ขึ้นนะคะตรงนี้นะคะ
นะครับการละสังขารของ ว่าวสวยงามมากครับ หางว่าวเป็น พวง หางว่าวยาวเหยียดนะครับด้วยแรงศรัทธาของพี่น้อง
ว่าวใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็หางว่าวก็ ยาวนะคะ FC นะคะ
นะครับที่มาร่วมอนุโมทนา
ท่านใดที่เห็นภาพนี้คลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ
หลายคนหลายท่าน
เนาะแม่เนาะ
เขาบอกว่า
จ้าขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อมาวันนี้นะคะ
ทำบุญลอยฟ้า ทำบุญลอยฟ้า
จ้า
นะครับเรา
ขอให้รวยๆจ้า
ทำบุญ ต่อหางว่าวแล้วเอาว่าวขึ้นฟ้านะครับ สูงนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะ คนเยอะนะคะ เข้าใกล้นะคะ ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยว
สูง
จะเอาว่าวขึ้นก่อนเนาะแต่ว่าให้ฟังแอดมินนะคะว่า
ที่สูง
ตัวเลขที่ว่าวเป็นเลขมงคลนะคะ วันนี้ก็คือ357หรือว่า351นะคะ ครบรอบ24 ปีนะคะ วันละสังขารหลวงปู่สวงนะคะ
ขอบคุณครับเจ้าของโรงทานทุกท่านวันนี้
อาจจะเข้าไปถ่าย 357
นะครับมากมาย
ค่ะ
นะครับมาจากโคราชมาจาก
ค่ะ 357หรือว่า 351นะคะ ที่อยู่ในว่าวนะคะเป็นเลขมงคลีนะคะ
ชัยภูมิจากจันทบุร
ที่ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่วันนี้
นะครับจากบุรีรัมย์ กัน
ค่ะ แล้วก็ครบรอบ24 ปี
สำหรับ
วันที่หลวงปู่ละสังขาร
จังหวัดชัยภูมิ
จ้ะ 2442ด้วยนะแม่นะ
ผลไม้นำ
จ้าเป็นแนวทางเด้อแม่จ้า เพราะว่าเลขนะเข้าไปไม่ถึงนะคะนน
มาร่วมด้วยช่วยกัน
เยอะมากนะคะ คนเยอะมากนะคะ FC
พี่น้องชาวสุรินทร์ของเราเด็กพนมดงรักนะครับเด็กปราสาท ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญ เพราะพี่น้องนะครับ
ค่ะ ตั้งว่าวขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะซูมให้ดู
โห่ร้องให้ถูกต้อง
นะคะ นี่นะคะซูมให้ดูแล้วนะคะ357
เอาคนที่ลั่นฆ้องลั่นระฆังนะครับก็ลั่นฆ้องลั่นระฆังไปเรื่อยๆนะครับจนว่าวถึง
351
สูงที่สุดนะครับถึงยอดที่เรา ได้ กำหนดไว้
351 357นะคะ
เพราะว่าทุกปีหลายคนหลายท่านนะครับมาสั่งทางคุณพ่อนะครับ ยายมาจากไกลครับเข้าสู่บ้านลุง
โอ้ย
บ้านผู้ใหญ่จะมองเห็นว่าวขององค์ปู่ท่านนะครับ
ที่ว่าจะเที่ยงคืนฮอดที่แจ้งโคโล
อยู่สูงที่สุดนะครับ
5-6 ชั่วโมงผมแลนมา โอ้แลนมาน้ำ หลับมาพร้อมมันก็เลยโดน
เห็นไหมคะซูมเอาจ้ะซูมเอา
ยังต่อได้ครับหางว่าวยังต่อได้นะครับพี่น้องมาไม่ทันนะครับ มาช้านิดหนึ่งจะให้พี่น้องลูกหลานศิษยานุศิษย์ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
พิลาโภ นิรันตลัง สังสธิ สังฆปัสสติ อริยะสวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ วาสุติ มหาบัลลังก์สัจจัง พระสติเมสาธุสาธุ
ค่ะตอนนี้นะคะกำลังขึ้นว่าวนะคะ ไป ขึ้นบนต้นจบกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นะคะ ตอนนี้ก็ พี่ทัศน์ก็จะเป็นคนจับเวลานะคะ เวลานี้สำคัญนะคะ ท่านผู้ชมเวลาขึ้นว่าวทีไรนะคะ จับเวลาได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากแล้วแนวทางนะคะ โชคลาภปู่ก็จะให้กับ ไม่เลขว่าวก็จะเป็นเลข
ลูกหลานของปู่ อยู่ด้วยว่าวอันนี้
มงคลจับเวลา ขึ้นว่าวนะคะ FC เนาะ
ขอบุญบารมีขององค์ปู่จงปกปักรักษาลูกหลาน
โอ้ยังไม่มีอะไรติดขัดเลยนะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ชีวิต เจริญ
ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ FC นะคะขึ้นได้สวยงามมากเลยเนาะ
ว่าวได้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ตามเจตนาตาม
นู่นบังต้นไม้นะคะ
มีเยอะแยะ
พี่ทัศน์ไปทางไหนเนาะเดี๋ยวเนาะผู้จับเวลานะคะ เดี๋ยวต้องไปหาพี่ทัศน์นะคะจับเวลาได้เท่าไหร่เนาะ
เห็นบ่อยใช้ไม่ได้
เดี๋ยว นะคะ
พื้นที่ จากโคราช เมือง ก็มีโคราช
จับเวลาได้เท่าไหร่คะ
ผมลืมกดวิดีโอ
อ้าว ลืมกดวิดีโอ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยพี่จับไปมา
คือ ประมาณอะไร53 นาทีเลย
50
จะขึ้นไปแล้วตอนเจ็ด
ตอนเสร็จ
53 วินาทีครับ
53 นาที
53 วินาที
53 วินาที
ครับ
5335เนาะ
ก็อันนั้นก็แล้วแต่
จ้าแล้วแต่เนาะก็คือเวลา จ้าเวลาเผื่อปูให้
คือใช้โชคใช้ดวงก็คือเราก็มีเวลาที่ ขึ้นว่าวแล้วก็จบเวลาไหนเราก็จะเอาไปเสี่ยงโชคดู
ค่ะก็ส่วนมากแล้วเวลานี้ก็จะให้แม่นนะคะ
ครับ
กับหลวงปู่นะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
ผมลืมกดแต่ไปกดได้ 26 วิ
พี่ทัศน์ลืมกด โอ้ พี่ช่วยจับตั้งแต่ขึ้นเลยค่ะก็จะเอาของ
ผมจับตั้งแต่ขึ้นเลย
เอากับพี่ช่วยก็ได้นะคะถ้าอย่างนั้นเนาะ53นะคะ จ้ะขอบคุณพี่ช่วยมากๆจ้าค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ FC เนาะแอดมินก็จะรีบเดินทางนะคะไปที่หลักกิโลนะคะ เผื่อน้องแต้วมาแล้วเนาะ มีนัดกับน้องแต้ววันนี้นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่กระท่อมละสังขารก็จะเดินทางไปอีกที่ประมาณ100 กว่าโลนะคะ FC ค่ะ นะคะ ขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีเด้อนะคะวันนี้รถเยอะมากเลยนะคะ
ปฏิโปอิทัมปิสังเก อนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยานิทภูตานิสมา